ตัดลำบากถ้าคนเคยตัดเบาอ่ะ
สองมือสองมือ
ใช่ค่ะแม่
ซ้ายซ้ายเดินหน้าซ้ายเดินหลังขวาเดินหน้าซ้ายเดินหลังขวาเดินหน้าเนี่ยเหมือน
นี่ไงมีคนนึงลงไปทีพี่ตีไง ผู้ชาย
ป้าลองถามมาด้วยว่าจะซอยราคาอะไร ซอย300หรือซอย200หรือ150
อะไรอะไรนะ200 150 300
ไม่จะ200หรือว่าจะ300หรือจะ200อีกข้างหนึ่งก็ได้นะ อีกข้างหนึ่ง โอเคเริ่มคล่องเริ่มไวขึ้นเริ่มคล่องเริ่มไวขึ้นสลับ
อาจารย์เขาตัด300เขาบอกว่าตัดกับพี่แล้วไม่ให้อาจารย์ออกแบบให้
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป บอกลูกค้าเดี๋ยวลงไปสระหรือเปล่า